นั่นใครนะ ใคร ฮะ นั่นใครอ่ะ นั่นใคร นั่นใคร ใครนะ ใคร ใครเนี่ยฮะ แกเป็นใคร แกเป็นใครกันฮะ ฮะฮะ ฮะ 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 อ๋อ ฮะ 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 อ๋อ หืมหืม ฮะ ฮะฮะ ฮะโอ้ยฮะฮะเฮ้ยโอ้ฮะฮะ โอ้ ฮะ ฮะ
ดูไม่ใช่การตายโดยธรรมชาติเลย
นี่รู้ตัวไหมว่ากำลังพูดอะไรอยู่อ่ะ ก็ แม่อายุมากแล้วอายุขนาดนั้น ถ้าจะหัวใจวาย
อวินาศอวินาศฉันไม่ปักใจเชื่อเท่าไหร่อธิบายหน่อยสิว่าทำไมถึงเกิดหลังรถชนตอนแรกก็พลูโตนี่แม่นาย
และอุบัติเหตุนั่นมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะบอกมาสิ
ไอ้อวินาศฉันรู้ว่าฉันคงทำให้นายปักใจเชื่อไม่ได้แต่ถ้าหากถ้าหากว่านายลองคิดทบทวนให้ดี นายอาจจะคิดเหมือนกันก็ได้ แต่ว่านะ ฉันต้องไปปิดดีลที่บังคลอ แล้วฉันจะโทรไปหา ไปก่อนนะโชคดี ฮัลโหล
สวัสดีสิทธัตถะชามา
นั่นใคร
ไม่ขึ้นเบอร์เหรอ
มายา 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 นั่นใคร ใคร ใครนะออกมาสิ
โถริต้าผมบอกคุณแล้วไงว่าต้องส่งของภายในวันนี้เนี่ย เอาไปส่งด้วยนะช่วยหน่อย รูฮี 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 รูฮีเออเออสิทธัตถะล่ะ
คงไม่มาอีกแล้ว
พูดอะไรเนี่ยผมเห็นรถเขาอะ ตลกสิ้นดีเลยสิทธัตถะ สิทธัตถะ นี่ซิด
ทำไมเหรอคะ คุณกลัวอะไร
เออ เปล่า ผมรถสิทธัตถะเออ
ไป ข้าวเช้าเสร็จแล้ว
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
ก็รูฮีนะตั้งแต่ที่เกิดอุบัติเหตุนั่นเธอก็ดูแปลกๆไปไม่พูดไม่จาเอาแต่ยืนจ้องดูเรา
ว่าทำไมถึงเกิดเหตุหลังรถชนตอนแรกก็พูโตนี่แม่นาย
เป็นปาฏิหาริย์ครับตลอดเวลาสามสิบปีผมยังไม่เคยเห็นคนไข้ฟื้นขึ้นมาหลังการเสียชีวิตทางการแพทย์เลยนะครับ
สิทธัตถะล่ะ
คงไม่มาอีกแล้ว
คุณไม่ใช่แม่ผมใช่ไหมครับ
คุช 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 ลูกอยู่ไหน รูฮีคุชอยู่ไหน
เราเล่นซ่อนหากันอยู่ <laughs> คงแอบอยู่แถวนี้แหละ
แอบอยู่ไหน
ก็หาดูสิ
รูฮีผมถามคุณอยู่นะ
เป็นอะไรคะ กลัวอะไรคะอาวิ
เออเอออาวิเหรอแก แกเป็นใครอ่ะ
ลืมฉันได้ยังไง คิดสิอาวิ
คุช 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 คุชเออ เออ
พ่อ
ฮะ
พ่อครับ พ่อครับ พ่อครับ
คุช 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 คุช
อาวิ อาวิ คุณหนีไม่ได้อีกแล้ว
สิทธัตถะ สิทธัตถะ
คุ้นคุ้นไหม มีความสุขจังเลยค่ะ มากเลย
มายาคุณ คุณต้องรีบไปเอาออกนะผมน่ะแย่แน่เลยผมจะบอกครอบครัวยังไงขอร้องแล้วนะเอาออกเถอะ
อาวิ พูดอะไรของคุณ ไหนสัญญาว่าจะแต่งงานกัน
เออคือคือก็ใช่แต่ว่ามันมันเร็วเกินไป
อาวิ ฉันจะไม่มีวัน ทำแท้งเด็ดขาด
เราไม่อยากมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ เราก็ต้องรักษาชื่อเสียงของเรา เข้าใจไหม ไปหาวิธีกำจัดยายมายานั่นซะ
คาซิส ฟังอยู่
มาที่โรงนาได้ไหม ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย
ช่วยเข้าใจหน่อยได้ไหมมายาบอกมาว่าคุณต้องการอะไรอ่ะผมสัญญาว่าคุณจะอยู่อย่างสุขสบายนะ แค่ขอให้ไปจากที่นี่ซะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ทุกเดือนยังไงระหว่างเราก็จะยังคงเหมือนเดิมนะนะ
เงินคุณไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่าง คุณโกหก ไหนสัญญาว่าจะแต่งงานกับฉันเนี่ยฮะ ฉันไม่ไป ฉันจะบอกกับรูฮีเรื่องของเรา
มายาขอร้องขอร้องมันจะทำลายชีวิตครอบครัวผมน่ะทำไมคุณถึงไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ
อวินาศ อวินาศ
ฮะ ฮะ สิทธัตถะ ฉันแค่ผลักเอง
ทำยังไงดีล่ะ ทำยังไงดี
อาวิ อาวิ อาวิได้โปรดอย่าทำฉันอาวิฉันท้องอยู่นะ อาวิขอร้อง อาวิ อาวิ ขอร้องเถอะ อาวิ อาวิได้โปรด อาวิ อาวิอย่าฆ่าฉัน
ยกโทษ ยกโทษให้ผมเถอะ ผมไม่ได้อยากให้คุณตายนะ ผมแค่กลัว ผมผมแต่งงานกับคุณไม่ได้ผมก็เลยทำไปเพื่อครอบครัวของผมน่ะ ได้โปรดยกโทษให้ผมเถอะนะ ผมรู้ว่าผมทำผิดแต่ว่า คุณรักผมนี่ ยกโทษให้ผมเถอะนะผมขอร้องขอร้อง ปล่อยผมเถอะมายา อย่าฆ่าผมเลย ไม่มายา มายาได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยนะ ได้โปรดมายาไม่ ไม่ ไม่ ไม่มายาไม่ปล่อยผมไปเถอะผมขอร้องละนะ ไม่อย่าฆ่าผม ได้โปรดมายา มายา ไม่ มายา
คนตายอยู่ในบ้านตั้งสามคน ทำไมคุณถึงไม่รู้เรื่องเลย
ก็คุณนายนะบอกผมว่าไม่ต้องมาสองวันผมเลยหยุดไปสองวัน
เรื่องจริงเหรอ
ใช่ครับเรื่องจริงครับ
อย่าเพิ่งออกจากพื้นที่จนกว่าการสืบสวนจะเสร็จสิ้น
ครับผม
รับเด็กไปดูแลใช่ไหมครับ
ค่ะฉันเป็นป้าของเขา
ถ้าอย่างนั้นมีเอกสารที่คุณต้องกรอก รบกวนไปที่โรงพักหน่อยแล้วกันนะครับไปเซ็นเอกสารหน่อย
ได้ค่ะ
ครับ
ไปคุช